ปฏิจจสมุปบาท เพราะชาติเป็นปัจจัยจึงมีชราและมรณะ พระตถาคตทั้งหลายเสด็จอุบัติขึ้นก็ตาม ไม่เสด็จอุบัติขึ้นก็ตามธาตุอันนั้นคือธรรมทิฏความตั้งอยู่ตามธรรมดา ธรรมนิยาม ความแน่นอนของธรรมดา อิทัปปัจจัย มูลเหตุอันแน่นอน ก็ยังดำรงอยู่ พระตถาคตย่อมตรัสรู้ทั่วถึง ซึ่งธาตุอันนั้น ครั้นแล้วย่อมตรัสบอก ทรงแสดงบัญญัติ เปิดเผยจำแนกและตรัสว่า ท่านทั้งหลายจงดูเถิด เพราะชาติเป็นปัจจัยจึงมีชราและมรณะ เพราะภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ เพราะอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพ เพราะตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทาน เพราะเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหา เพราะผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา เพราะสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะ เพราะนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะ เพราะวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูป เพราะสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณ เพราะอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขาร ความจริงแท้ ความไม่คลาดเคลื่อน ความไม่เป็นอย่างอื่น มูลเหตุอันแน่นอนในธาตุอันนั้น ดังพรรณนามานี้เราเรียกว่า ปฏิจจสมุปบาท เมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมี เพราะสิ่งนี้เกิดขึ้นสิ่งนี้จึงเกิดขึ้น เมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ก็ไม่มี เพราะสิ่งนี้ดับไปสิ่งนี้ก็ดับ